สวัสดีคนมานะครับ
ตดนะ
อยู่ผม locknas ครับ มาตดเลย TS นี่มี TS 3แล้วเฮ้ยจะไป ขี่ตัดไม้ก่อน โอ้ยแหลกอย่างแรกนะครับที่เราต้องทำใน Minecraft นะนั่นคือ การคราฟโต๊ะคราฟนะครับในโต๊ะคราฟนะครับ
ครับ โตผู้ชาย
จากนั้นให้เราคราฟที่ขุดนะครับอ้าวเฮ้ย นะครับ
แต่ที่คุณผมหายอ๋อนี่
การเอาชีวิตรอดขึ้นในคืนแรกใน Minecraft นั้นเราต้องคราฟที่ขุดนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเอาที่ขุดไปตัดไม้นะครับ
ไม่ใช่ละ ผมว่าไม่น่าใช่แล้วโอ้
ดูทีมชมพูดิทำไมมันเร็วจังเลย
มันเล่นอะไรของมันวะน่ะ
ไม่มีเหล็กนะครับ แม่งโกงนี่ว่ะ
นั่นไงไปละ
อ้าวเฮ้ยไอชมพูนี่มันทำไมถึงตายเร็วขนาดนี้ เหล็ก
เดี๋ยวก่อนเอา
อ้าวโดนซอมบี้ฆ่าตาย
มีคน ไม่ใช่มันมีคนตายเพราะโดนปี้ ไอ้คุณเนสผมว่าผมแพ้แน่เลย ผมเจอราง
แล้วทำไม
ไม่ดีแห้งรางขาด มันเป็นลางสังหรณ์ว่าเราจะตาขาด
อุ๊ยแม่ง <laughs> มโนได้เทพมาก
อุ้ยบอก
ตรงไหนเนี่ยถึงยัง
เออเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
บนนี้ใช่ไหม
ขึ้นมาขึ้นมาเออ เนี่ยเหล็กเพียบเลย
มา แกะ ตื่นตื่น
ใจเย็นๆนะคุณเนส
ตื่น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  โอ้โห
นูน
อย่ามา
พร้อมไฟเปล่า
ไฟ ผมยังไม่ทำรถรางเลย
พร้อมลงเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกัน
ก็จะทำรถรางขี่ไปครับ ขี่ไปสู้กับศัตรูครับเท่เท่
นี่ไง ลูก
เราไม่มีแอปเปิลเลย แฟว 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 เฮ้ย
คุณเนส ดูสิ่งที่ผมถืออยู่ดิ
เฮ้ยอย่าวาง แฟวเย่
โดนดันจับโดนดันจับเอา
วายล้างล้าง แฟว
ลงแล้วแบบนี้ ไปสักวาย12อะ
เอามา เฮ้ยเฮ้ย cave spider มันมาใกล้เราเข้าทุกทีทุกที
จริงดี
บางทีมันจะขี่รถรางเข้ามาแฟว
ชิบหายแล้วคุณนี่นี่ชิบหายแล้ว
เฮ้ย พอ
ไปดิ
ไปลงข้างล่างดีกว่าไป นะไปทำอะไรที่มีประโยชน์ต่อสังคม โชคดีเนี่ยอัดคลิปอยู่แม่งฮาดีชอบ ชอบ หนีหัวซุกหัวซุน ต้องขี่รถรางหนีด้วยป่ะ ขุดลงไปเลย นี่วางเลสโตนไปตามทางนะครับ นี่ครับเขาเป็นเมนนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็แนะนำนะว่าให้ใช้โซฟีแบบกระชับใหม่แม่งเลดชิบหาย อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เมนหนักเมนร้อนโอ้ย นะครับ แม้ตอนนอนมันก็ปกป้องคุณได้นะครับ โซฟีแบบกระชับ ใหม่ เอาเฮ้ยน้ำหาย อ้าว ไปเอาน้ำใหม่อะ ไม่มีน้ำ นะครับ นีเวียนะครับ นวัตกรรมใหม่แห่งประเทศไทยนะครับ แบบกระชับไร้รอยต่อนะครับ ซื้อวันนี้แถมฟรีนะครับ กางเกงในลายเต้าหู้ ครับให้ศัตรูตามเราเจอนะครับเราจะวางตามทางมาเรื่อยๆครับ
นี่ผมเจอของดีว่ะ
โอ้โหไปละลาก่อนครับ
นี่ขึ้นมารีวีน
นั่นแหละที่ผมบอกไว้ ตืดเจอเพชรเราเย่ เจอเพชรเราอยู่
นี่ขุดเพชร เราถือว่าเราโชคดีมาก
มีลาวาอยู่ตรงนี้ กันไว้ก่อนเผื่อเราวิ่งไปโดน ได้ไงวะใครแม่งบ้าขนาดนั้น มาแถวเลวีนนี่ผมแม่งไอ้นี่ไม่ได้เลยเล่นรถรางไม่ได้ แต่ยังคงเล่นได้อยู่นะครับ มา เอาหินมาวาง
คุณเนท
อะไรครับ
เตรียมดูผมตายไว้เลยนะ
ทำอะไร อย่า ไม่มีผมคิดเลยดีๆแล้วเดี๋ยวดูไว้นะครับดูไว้ ครับ จากนั้นนะครับเราก็ โอเคนะครับ เราทำรถรางนะครับ นี่นะครับ นี่นะ โอเคนะครับ
วางน้ำไม่ทันน่ะเมื่อกี้ ใจเย็นคุณเนท
เฮ้ยทะลุ รถรางหายไปไหน ตกลาวาไปแล้วเหรอ เข้าไปขี่ได้ไหม
ไป กันเล็กแล้ว มันถูกเผาผลาญแล้วคุณเนท
เอาใหม่เอาใหม่ ยังอยู่ไหมเนี่ย
ยูซีกลายเป็นฟ้าผ่าเลย
โอเคไม่เป็นไรเรามีรถรางนะครับ โอเคเรามีอีกอันหนึ่งนะครับเรายังไม่ตายนะครับ เฮ้ยไม่ตรงนี้ไม่เท่ตรงนี้ไม่เท่ไอ้ตรงลาวาที่อยู่ใต้น้ำที่ไหน มีลาวานั่น
โอ้โหเน็ตเนี่ยเป็นทองตั้งหนึ่งอันก็ไม่ใช้
มันจบไม่สวยอ่ะมันจบไม่สวย เออใช่แล้วแบบเข้าลาวาพอดีแล้วเราก็กินแบบกินแอปเปิลพอดี
เฮ้ยคุณเน็ต
อะไรครับ
เล่นแบบผมดิ เล่นแบบผมดิ
เฮ้ยอันนั้น ไม่สวย โอเคเราเอาลาวาให้ลงไปข้างล่าง
โอ้ วันนี้ผมตกลงไปตายนั่นแหละ
งั้นเราก็เหินไปนะครับเหิน
อัพคลิปพรุ่งนี้ด้วยนะอยากรู้ว่าตอนผมลงมาเป็นไง
เฮ้ยพรุ่งนี้ผมมีคลิปอัพแล้ว ต้องตัดต่ออีกที่เริ่มขี้เกียจตัดนะตัดกันมา3 4 5 6 7 วันโอเค
ก็ไม่ต้องตัด
โอ้โหแม่ง มาเราต้องแบบ เราขึ้นมาเราต้องลงจากที่สูงมาด้วย ไม่งั้นไม่สวย
ต่อไปไปเล่นสกายวอลดีละ เออเนี่ยไปเล่นบอลสกายวอล
อย่าเพิ่งฆ่าตัวตายก่อน
ผมสิงคุณเนทแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นเราก็ตัวคราฟมาวางไว้ แล้วก็คราฟ มาแล้ว เยอะ ไปกันเลยชู
อ้าว เออ เรา เนี่ย
โอ้
ไปสกายวอลกัน
ห่าวแม่ง โอ้โห แต่ท่านผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปได้เอเจอร์เลย part หน้านะครับก็ อย่าไปเล่นรถรางนะ
เอาแบบนี้ไม่มีบอย
เล่นรถรางอย่าไปโดนลาวาแล้วก็อย่า
เอาแบบไม่มีบอย
ถ้าคิดว่ากระโดดแล้ววางน้ำไม่ทันจริงๆก็อย่ากระโดดนะครับ